Record ด้วยมาแล้ว แต่ว่าไอ้ตรงที่ไป craft สมอใช่ไหม มาแล้วนะ อันนี้คือจุดที่เราจะมาแลกหมัดนะครับ ไอเทมที่จะต้องใช้นะก็มี Leviathan Heart นะครับ 1 ดวง แล้วก็อย่างวะ Demonic Whip 20 นะครับ Frank 20 นะครับ แล้วอีกอันหนึ่ง Dark Fragment 2นะครับ เรามี 11 อันเลยนะ พี่มีคนทำด้วยแล้ว บึดหนึ่งเด้อ ผมไปทันไหมเนี่ย Use material successful นี่ครับ ก็เสียเงิน 5 ล้าน Fragment 5,000 นะครับ เลินไหม เลินนะฮะ ได้บัตรหมัดใหม่มาแล้วนะ
I'm back, baby.
อ้าว